สวัสดีครับ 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 จากคลิปที่เห็นนะครับนะ ทางคู่สมรสนะครับนะที่เป็นชาวไทยกับชาวกัมพูชานะครับ ได้มาหาพี่โจ้นะครับที่สาขา2จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็มาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินการเรื่องของการขอใบโสดนะครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมเองนะครับแล้วก็ทนายที่อยู่ทางพนมเปญได้ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางคู่สมรสก็อยากเจอพี่โจ้ตัวจริงนะครับว่าเฮ้ยอยากมาคุยรายละเอียดนะครับว่าขั้นตอนการดำเนินการมันเป็นยังไงรายละเอียดยังไงนะครับนะพอมาหาพี่โจ้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่โจ้ก็จะให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับแล้วให้ตัดสินใจว่าต้องการให้พี่โจ้ดูแลในการบริการไหมนะครับนะทีนี้ทางคู่สมรสก็เชื่อมั่นในการดูแลของทางของพี่โจ้นะครับนะก็ สุดท้ายนะครับก็ทำการวางมัดจำกันนะครับนะก็ขอบคุณนะครับพี่ที่อุตส่าห์ไว้วางใจทีมงานผม ผมจะดูแลบริการพี่ให้ดีที่สุดนะครับ